วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับ Honda CR-V รุ่นปี 2026 รถ SUV ที่ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมที่สุดของ Honda และในโฉมใหม่นี้มีการปรับปรุงหลายอย่างทั้งด้านดีไซน์ภายนอก สมรรถนะการขับขี่ความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร และแน่นอนว่ามีรายละเอียดเรื่องราคาให้แฟนๆ ได้ตัดสินใจว่าจะคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Honda CR-V 2026 ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น SUV ที่ดูภูมิฐานแต่ทันสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้น ดูโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมพร้อมไฟหน้าแบบ LED ที่ปรับโคมไฟให้เรียวยาวเพิ่มความสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน กันชนหน้ามีการเสริมเส้นสายที่ดุดันขึ้นเพื่อสร้างความรู้สึกแข็งแรงและมั่นใจ ส่วนด้านข้างของตัวรถเน้นเส้นสายที่คมชัด ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นทำให้บุคลิกของรถดูพรีเมียมมากกว่าเดิม ส่วนไฟท้ายยังคงเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ CR-V แต่มีการปรับรายละเอียดเล็กน้อยให้เข้ากับยุคใหม่ ทั้งหมดนี้ทำให้ CR-V 2026 ดูลงตัวระหว่างความหรูและความเป็นรถครอบครัวที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ในด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda CR-V 2026 มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้สมรรถนะที่ตอบสนองรวดเร็ว และยังมีรุ่นไฮบริดที่เน้นความประหยัดน้ำมันเป็นพิเศษ ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อถูกปรับปรุงให้ฉลาดขึ้น สามารถกระจายแรงบิดได้ตามสภาพถนนจริง ทำให้การขับในเมืองและนอกเมืองมีความมั่นใจมากกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ความนุ่มนวล แต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่มั่นใจในโค้ง ไม่ว่าจะขับทางไกลหรือเจอถนนขรุขระก็ยังรู้สึกสบาย ผู้ขับขี่จะสัมผัสได้ถึงการควบคุมที่เป็นธรรมชาติและมั่นคงตามสไตล์ Honda นอกจากนี้ Honda ยังใส่ใจเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัย CR-V 2026 มาพร้อมระบบ Honda Sensing รุ่นล่าสุดที่รวมเอาฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน และกล้องรอบคันที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ เทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้มากขึ้นในทุกการเดินทาง เมื่อเข้ามาดูภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สังเกตได้คือความกว้างขวางและการออกแบบที่หรูหรามากขึ้น วัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารมีคุณภาพสูง ทั้งหนังแท้พื้นผิว soft touch และการเก็บงานที่ละเอียดคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลชัดเจนและทันสมัย เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบให้โอบกระชับและรองรับสรีระได้ดี เบาะแถว 2 สามารถปรับเอนได้เพื่อเพิ่มความสบาย ส่วนเบาะแถว 3 แม้จะเหมาะกับการนั่งระยะสั้น แต่ก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับการใช้งานของครอบครัวได้มากขึ้น ความสะดวกสบายด้านการใช้งานก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ CR-V 2026 มาพร้อมช่องเก็บของที่จัดวางอย่างชาญฉลาด มีพอร์ตชาร์จหลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ประตูท้ายไฟฟ้าที่สามารถสั่งงานด้วยการเตะใต้กันชนยังคงมีให้ใช้ และระบบปรับอากาศ 3 โซนช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งได้รับความเย็นอย่างทั่วถึง สิ่งเหล่านี้สะท้อนว่า Honda ให้ความสำคัญกับความเป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์จริง ๆ เรื่องราคานั้น Honda CR-V 2026 คาดว่าจะมีหลายรุ่นย่อยให้เลือก ตั้งแต่รุ่นเบนซินธรรมดารุ่นไฮบริดไปจนถึงรุ่นท็อปที่มาพร้อมออปชั่นครบถ้วน ราคาจะเริ่มต้นใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า แต่รุ่นสูงสุด